สวัสดีค่ะ ในวันนี้ออนจะมาบอกวิธีการคำนวณนะคะ ก็ มาตามสัญญาที่เคยบอกว่าจะสอนนะคะ เดี๋ยวออน จะปล่อยวิชาเนาะ เรียกว่าปล่อยวิชาดีกว่านะ เพราะว่ามันก็ไม่มีใครปล่อยง่ายๆนะ แต่ออนอยากปล่อยจังเลยค่ะ ท่านจะได้ทราบกันว่าท่านรหัสหมายเลขอะไร เวลาออนพูด ในช่อง YouTube ในคลิป ปีแต่ละปีเกิดเนี่ย เวลาออนบอกว่าให้นอนทิศอะไรเนี่ย เป็นชาวทิศตะวันตกทิศตะวันออกท่านจะได้ทราบนะ ในบ้านมีสมาชิกกี่คนคำนวณให้หมด ถ้ามีเด็กนี้ทิศเรียนดีเลยนะ หมายเลขนี้คำนวณมาจากคริสต์ศักราชนะ เป็นหมายเลขจากสวรรค์ของท่านเลยนะ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆใครมาตั้งไม่ใช่นะ เดี๋ยวเอา2ตัวท้ายของคริสต์ศักราช เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะคะ ก็ มัน เดี๋ยวพอเราคำนวณได้มาเนี่ยมันเป็น กุญแจไขปริศนาชีวิตท่านเลย ท่านจะได้ทราบว่าท่านต้องใส่เสื้อผ้าสีอะไรนะ ท่านมาเกิด ตอนมาจุติมาเกิดในโลกเนี้ย ผังสดมโลกเป็นอะไรนะ ค่ะ ท่านจะทราบเลย ไอ้กิ่งสวรรค์ท่านนี่แหละค่ะ คือหมายเลขรหัสประจำตัวเนี่ย คนจีนเขาเรียกหมายเลขกั๋ว ค่ะ รหัสตัวเดียวเลย เป็นกุญแจ ดอกเดียวเลยค่ะ ไขปริศนาชีวิต ท่านต้องมีทิศมงคล4ทิศ ทิศอัปมงคล4ทิศนะคะ นะ เอามาคำนวณให้หมด คนแก่คนเฒ่าป่วยอยู่เนี่ย หรือไม่ป่วยเนี่ยจะได้แข็งแรงค่ะ ให้ท่านหันไปทิศหมอเทวดานะ หรือทิศมงคลประจำเดือนของท่าน เวลามีใครป่วยในบ้าน ปรับหม้อข้าวเตาไฟไป ทิศหมอเทวดาเทพรักษา กินข้าวเหมือนกินยาเลย มีเด็กจะสอบ ปรับไปทิศเรียนดีของแม่บ้านเลยนะคะ ใครเป็นใหญ่ในบ้านปรับไปเลย เด็กในบ้านจะได้เรียนเก่งนะ ทิศเรียนดีเนี่ย แล้วเด็กจะต้องนั่งหันหน้าไปทิศมงคลของเขา เพราะฉะนั้น สมาชิกในบ้านทุกคนต้องรู้ ต้องทราบว่า รหัสหมายเลขใครรหัสหมายเลขอะไร ใครรหัสหมายเลขอะไรนะคะ หมายเลขนี้ไม่ใช่ว่า ทิศการนอนนี้ไม่ใช่ว่าจะเหมือนกันหมด นอนเหมือนกันหมดทุกคนในบ้าน นั่งเหมือนกันหมดทุกคนในบ้านไม่ใช่ค่ะ จะมีทิศอัปมงคล4ทิศ และทิศมงคล4ทิศ ท่านนึกออกไหมคะ เราเนี่ย จะมี8ทิศนะ ตะวันตกตะวันออกทิศเหนือทิศใต้ออกเหนือออกใต้ตกเหนือออกเฉียงเหนืออะไรอย่างเงี้ยค่ะนะฮะออกเฉียงใต้เนี่ยมันจะเป็นแยกแยกกันไปทิศมงคลท่านมี4ทิศทิศอัปมงคล4ทิศแล้วท่านจะได้ทราบว่ามีทิศอะไรบ้าง นะ จำไว้นะคะใครป่วยเดี๋ยวเราก็จะให้เขานอนทิศมงคล ทิศหมอเทวดาของเขาเหมือนเทวดามาดูแลนะแล้วเดี๋ยวเราปรับหม้อข้าวไปทิศหมอเทวดาก็เหมือนกินยากินข้าวกินน้ำเป็นยาทิพย์เลยฮะค่ะเด็กก็มีทิศเรียนดี คนที่กำลังวัยแต่งงาน ได้ก็ต้องแต่งงานค่ะนอนทิศ ชายคาร่มเย็นคนที่ไม่ได้แต่งงานสักทีต้องนอนทิศนี้นะ <laughs> จะได้แต่งงานค่ะเขาเรียกทิศความรักค่ะทิศชายคาร่มเย็นนะไปให้ออนเปิดทิศความรักให้เขาได้นะคะ ออน เปิดทิศความรักให้นะคะจะได้มีคู่จะได้แต่งงานกันสักทีนะคะ ก็ อันนี้เรื่องจริงนะไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะค่ะ พูดเรื่องจริงนะคะพูดเรื่องจริงๆนะคะ แล้วก็ ท่านที่วัยทำงานก็กระตุ้นเรื่องเงินนะท่านที่วัยเรียนก็กระตุ้นเรื่องเรียนดี ค่ะท่านที่ป่วยก็ต้อง นอนทิศหมอเทวดาเทพรักษานะ บ้านใครละห่องละแหงมากๆก็ต้อง ท่านใช้ทิศปองดองค่ะทิศ ชายคาร่มเย็นทิศความรักทิศที่มีคู่นี้แหละค่ะใครไม่มีคู่นะนอนทิศความรัก ดูทิศความรักให้ดีอย่าเป็นส้วมอย่าเป็นอะไรเด็ดขาด ทิศความรักท่านเสียหายท่านไม่ได้แต่งงานนะคะค่ะ ท่านอยู่บ้านนี้กี่ปีมันส่งผลนะ ค่ะ ถ้าเราเช่าบ้านอยู่แป๊บๆไม่เป็นไรค่ะแต่ถ้าบ้านเราอยู่ถาวร ทิศมงคลของท่านต้องทำให้สะอาดเรียบร้อยอย่าให้รกรุงรังค่ะอันนี้ข้อสำคัญนะคะเดี๋ยวเราจะบอกว่าหมายเราจะสอนคำนวณว่า วิธีการคำนวณคริสต์ศักราชเอามาเทียบกับพ.ศ.เกิดก็ได้ค่ะแล้วท่านจะรู้คริสต์ศักราชอะไรนะแล้วท่านก็เดี๋ยวนี้ง่ายเนาะมีมือถือเนาะท่านก็เอามาคำนวณเดี๋ยวออกจะบอก วิธีการคำนวณในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนค่ะ